ออกแบบพื้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับพี่น้องครับสำหรับพื้นที่1ไร่ออกแบบจังใดให้คุ้มค่าเดี๋ยวมารับชมไอเดียกันเลยพี่น้องครับ สำหรับการออกแบบพื้นที่ที่ดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องมีแหล่งน้ำครับพี่น้องครับเพราะว่าน้ำเป็นหัวใจหลักในการทำเกษตรบ่ว่าจะเป็นการรดต้นไม้อหย่างต่างๆครับพอมีแหล่งน้ำก็จะสามารถนำมาเลี้ยงปลาปลูกผักตบได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการปลูกพืช3ระดับเด้อพี่น้องเด้ออย่างเช่นนะครับอยู่ข้างๆคลองหม่องนี้มีความชื้นกระจายออกมาหาต้นมักสีดาของเฮาเด้อครับเด้อเป็นฝรั่งกิมจูเป็นพืชระยะยาวอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 5-7 ปีนะครับอย่างที่2เป็นพืชระยะกลางนะครับนั่นก็คือต้นข่าตะไคร้นะครับ1ปีขุดขายเทื่อหนึ่งหรือว่า6เดือนขุดขายเทื่อหนึ่งได้อันนี้เรียกว่าพืชระยะกลาง